และนี่นะครับก็คือการทำ Venus Legacy นะขั้นตอนนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็จะเริ่มจากการที่จะปล่อยพลังงานความร้อนลงไปใต้ผิวหนังก่อนนะครับเมื่อพลังงานความร้อนเนี่ยได้ที่ปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เป็นการดูดคืออย่างตอนนี้เอ๊ะกำลังถูกดูดอยู่นะครับเจ้าเครื่องตัวนี้ Venus Legacy เนี่ยก็จะดูดนะครับ พร้อมกับการกระจายความร้อนลงไปใต้ผิวหนังด้วย เพื่อที่จะ 1 คือสลายไขมัน 2 คือกระชับกล้ามเนื้อให้ดียิ่งขึ้น
วันนี้จะมาทำโปรแกรมนะคะ Venus Legacy นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องนวดกระชับสัดส่วนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องสลายไขมันด้วยนะคะ
ซึ่งที่นี่นะคะคลินิก Amarante นะคะเขาก็มีเครื่องนี้ดีมากเลยค่ะ Venus Legacy นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นตัวที่ช่วยเน้นในเรื่องของเฉพาะจุดเลยค่ะอย่างที่ชมพู่ทำอยู่นะคะวันนี้ก็มาเน้นในเรื่องของปีกหลังแล้วก็หน้าท้องนะคะเพราะว่ามันลดยากเหลือเกินการทำงานของเขาก็จะเป็นความร้อนก่อนเหมือนเอาความร้อนไปสะสมใต้ผิวนะคะพอถึงจุดปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดการดูดแล้วก็สั่นตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเบลอแล้วก็กระชับได้ดีค่ะ
ความรู้สึกเหมือนได้นวดแล้วก็สบายเคลิ้ม เครื่องนี้มันก็จะแบบว่าแบบ มันหัวจะนวดไปด้วยให้ความร้อนค่ะแต่ไม่ได้ร้อนมาก ร้อนแบบ อุ่นๆสบายๆ เรียบร้อยแล้วค่ะทำ Venus Legacy 2 จุดด้วยกันนะคะก็คือจุดตรงหน้าท้องนี้แล้วก็ตรงหลังตรงนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นคนมีปีกนะคะก็เรียบร้อยหน้าตาจะดูง่วงๆนิดนึงสบายเกินหลับมาทีนี้ก็จะได้วัดกันเลยว่าให้เห็นกันจะๆเลยเมื่อกี้ตรงจะดูตรงนี้เนาะ 28.5 ตอนนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย ไม่เห็น ว้าวลดลงไปเห็นเลยนะคะ จะบอกว่า ครึ่งนิ้วนี่ไม่น้อยนะ <laughs> ต้องออกกำลังกายเองนานมากนะคะแต่นี้ก็เห็นแล้วว่าถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องนะรับรองนะ เอว 24 ในอดีตของเคนนี่ต้องกลับมาแน่นอนนะคะ สู้ต่อไป เย้